รีโวสมาร์ทแคปเกียร์ออโต้มาอีกหนึ่งคันเพื่อนๆครับ เลขไมล์แค่ 32,000 กว่ากิโลราคา 479,000 บาท ปี 21 เป็น 2.4 Entry 150 แรงม้า ดีเซลครับเพื่อนๆครับ มาดูในส่วนของคันนี้เลยผมดูพาดูโครงสร้างเลย มีแกะฝาหน้าทำสีหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง ฝาแท้นะครับโตโยต้านะครับ นอกนั้นเดิมหมดเพื่อนนี่ ดูเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินแบบฟิตเปรี๊ยะเลยเพื่อน ใครหาอยู่ผมบอกเลยอีกคันหนึ่งที่นะครับเพื่อนๆถามหากันค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องฟิตมากเพื่อน ทะเบียน 2847 นะ ป้ายเขียวป้ายรถบรรทุก แล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะได้นู่นเลยครับแครี่บอยเป็นทรงสูงนะ เป็นทรงสูงคนนั่งได้เลยอ่ะมาดูกันเพื่อนว่าคันนี้มันน่าเอาไปใช้ขนาดไหน มาดูกันเลย เพื่อนๆดูนะครับนี่แห้งๆเลยในส่วนของช่วงล่างนะครับ ยางเป็นยางดันลอปปี 23 นะครับ ปี 23 นะครับ ในส่วนของ โอ้ ผมบอกเลยคันนี้มีคันเดียวเลย แล้วแคปออโต้หายากมากตอนนี้ บันไดพร้อมนะครับ มาดูภายในครับ นะครับ เป็น Entry ก็คือจะเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์นะครับ มีในส่วนของนะครับ กระจกประตูซ้ายขวา ไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมด กุญแจได้มาครบเลย 2 ดอก พร้อมกับกุญแจแคลรี่บอย เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับ 32,000 กับ 215 กิโลเมตร จอ touch screen นะครับ หน้าจอน่าจะเป็น 7 นิ้วหรือ 10 นิ้วประมาณนั้นนะเพื่อนนะ นี่ นี่ มวนบอมวนบอนี่แหละครับ นี่คืออีกหนึ่งคันที่เอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเราเอาไปใช้งานกันเด้อ นี่เกียร์ automatic อ่ะ เดี๋ยวผมดูภายในให้ดูพวงมาลัย multifunction นะครับเพื่อนๆซ้ายมือจะเป็นบลูทูธแล้วก็เครื่องเสียงนะครับควบคุมเครื่องเสียง ส่วนขวามือก็จะเป็นแต่งค่าต่างๆ หน้าจอ เข้าเกียร์ถอยนะครับ คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะ รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ในส่วนเกียร์นะครับ สามารถเล่นเป็น นี่เพื่อนเห็นไหมผมตบเข้าหาตัวเองเป็นตัว D แล้วเราสามารถเล่นเกียร์ได้ เห็นไหม S ไหม4แล้วนะ5 6คันนี้มี 6 speed ครับเพื่อนครับไล่ลงมาเลยเนี่ยครับนี่คือเกียร์ที่เอาไปใช้งานกันคือเป็นเกียร์ออโต automatic 6 speed นะเพื่อนนะ โอ้สุดยอด เป็นตะไส้เป็นตะไส้เนี่ยแก้มเดิมๆเพื่อน นี่คือรถสวยๆ มาผมดูพาดูโครงสร้างดูเนี่ยเพื่อนดู เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเนี่ยเอารถอย่างเงี้ยเพื่อนไปใช้งานกันนะครับ นี่คือรถเดิม รถที่น่าเอาไปใช้งาน ก็คือรถสภาพแบบนี้ นี่เพื่อนๆรถไม่เคย